ดูเด็กเลี้ยง เด็กเลี้ยงห่าน <laughs> ไม่ใช่เด็กเลี้ยงแกะ เด็กเลี้ยงห่าน นั่งตรงนี้แหละ เออ นั่งตรงนี้แหละ
มีแต่ขี้ตรงนู้นนะ
เออ นั่งตรงนี้แหละ <laughs> เออ รู้ไหมว่ามันมืดแล้วเนี่ย ฝนก็กำลังจะตกเนี่ย เห็นไหม เมื่อไหร่จะขึ้นบ้านสักที ฮะ อ่ะ ออกไม่ได้ อ่ะ เอา ติด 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 เขาวงกต ติด
อ้าว อ้าว ทำผักคุณตาหักแล้ว
เออ โดนแน่
ไปไหนละบาดนี่
ไปไหนละบาดนี่ ไปไหนละบาดนี่
ขึ้นบ้านเหรอ
ฮะ
ขึ้นบ้านเหรอ
ฮะ ไปไหน โอ้ย ไปอีกแปลงนู้น เอา
ต้องใส่แปลงนี้ หญ้าหมดแล้วมั้ง
เอกอาร์บอกว่า
โอ้
เอกอาร์บอกว่าอย่าถอนนะ หญ้า
เพราะ
หญ้าที่แปลงผักอย่าถอนอะไร โอ้โห <laughs> ฮะ เอกอาร์นะ อย่าถอนนะ เอาไว้ให้หนูกินใช่ไหมลูก เออ โอเค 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 เอาไว้ให้หนูกินใช่ไหม หญ้าเนี่ย เออ ไป ไป ไปทางไหนอีก ไปทางไหนอีก อ่ะ ไป ไป ไปทางโน้นใช่ไหม
ไปนู่น
อ้าว อ้าว วนไปที่เดิม <laughs> เอ้ย แล้วจะชวนไป <laughs> นึกว่าจะชวนไปไหน ชวนวนกลับมาที่เดิม ปัดโธ่ เอกอัก วุ่นวาย เอกอัก วุ่นวาย เอกอัก วุ่นวาย เออ เหนียงเธอนี่นะ โอ้ สุดยอดแล้วเนี่ย วุ่นวาย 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 <laughs> ดูไอ้เอกอักมันยืนกินไม่ไหวแล้ว มันนอนกิน <laughs> เออ นอนกิน
วุ่นวายก็เหมือนกันแหละ
เออ นอนกินไปเลย
นอนกินทั้ง
ตามสบายเลย นอนกินไปเลย
ลมมาแล้วนะ
แค่นี้นะ
ลมมาแล้วนะ
เออ พ่อขึ้นบ้านก่อนนะ
ถ่ายด้วย ถ่ายด้วย
พ่อขึ้นบ้านก่อนนะ